สวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานกะหลั่วอีกแล้วนะครับผมจะมาทำลาบนะครับผมลาบสายหมูแล้วก็นี่ครับ มาเริ่มทำกันเลยว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็
เครื่อง
ทำกันเลยครับ น้ำปลาครับ วับเข้าไปกับร้านครับ วับเข้าไป ผงนัว ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวขอชิมทีหลังนะ ข้าวคั่ว ป่นนะครับผมพริกป่น กับข้าวมือคำครับผม ตามด้วยส้มนาวครับผม แล้วก็ คลุกคาราลาวอีกที ลองชิมก่อนครับผม จะได้ เอาใส่ผักนะครับผม ใส่มันมา
เลยอ่ะ
ใส่ โอเคครับผมใส่ผัก คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมให้อีกสักครั้งนะครับผม ผมมาได้นะเดี๋ยวเราให้แม่ครัวชิมมั่งครับผม อ่ะแม่ครัวชิมมั่ง
อร่อยอ่ะ
ใช้ได้ครับผม อร่อยเดี๋ยวก็เอาตักเสิร์ฟนะครับผมแม่ครัวว่าใช้ได้ผมก็ว่าใช้ได้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟครับ นี่ครับ หลังจากมาลาบ เครื่องในเสร็จแล้วผมก็มาทำผักนะครับผมนี่ก็เป็น แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศนะครับแต่ไม่ใช่เกี่ยวเลยนะครับแต่ผมอยากกินนะครับเอามาใส่นะครับแล้วก็นี่ต้น ทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็มะระนะครับผมนี่มะระมาครับแล้วก็ตักใส่กันเลยครับผม นี่ โอ้ สีสัน สวยงาม เสียงอาจจะกองๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราทำกัน ตอนดึกนะครับเพราะว่า เมนูหลังจะเลิกงานนะครับผมนี่ดูหน้าตานะครับผม ไป ลองชิมกันดูนะครับผม ลาบเครื่องใน รสชาติผ่านเลยครับผมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะได้ จะได้จะได้ อีกสักคำครับผม ดูอย่างจานครับ ก็ ลองดูยอดนี้มั้งครับ จะได้ ร้อนอ่อนทานตะวัน เมนูนี้ก็ได้พ้นนะครับผม ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม นี่คือหัวคำๆไม่มีอะไรก็ มีได้กันในตู้เย็นก็ใส่ๆไปนะครับผมนี่ ซึ่งว่าวันนี้ก็มาได้เป็น ลาบเครื่องในนะครับผม ก็เอาไปทำกันดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีของกินได้ดีๆเดี๋ยวผมมา ทำให้ดูอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ